สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ดับสิบบนเป็นแค่แนวทางนะครับดับสิบบนนะครับหนึ่งธันวาหกหกเป็นสถิติตั้งต้นนะครับสิบล่างสิบล่างสิบล่างสิบครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สี่บวกด้วยสองคงที่สิบล่างสิบล่าง สิบล่างนะครับสิบครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สี่บวกด้วยสองคงที่ อ่าหนึ่ง สอง สามนะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับเอาสามบวกหกเท่ากับเก้าเอาเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งดับมาที่เก้า หนึ่งดับอยู่สิบหกธันวาแปดดับมาที่ห้า แปดดับอยู่สามสิบธันวาห้าดับมาที่สี่ ห้าดับอยู่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด สามดับมาที่เจ็ด สามดับอยู่ สิบหกกุมภาห้าดับมาที่เก้า ห้าดับอยู่หนึ่งมีนาสี่ดับมาที่ศูนย์นะครับตรงนี้นะหนึ่งมีนานะครับผมนะ หนึ่งมีนาสี่ดับมาที่ศูนย์ สี่ดับอยู่สิบหกมีนาสามดับมาที่สอง สามดับอยู่หนึ่งเมษาสี่ดับมาที่แปด สี่ดับอยู่สิบหกเมษาสองดับมาที่เก้า สองดับอยู่สองพฤษภาสองดับมาที่หนึ่ง สองดับอยู่สิบหกพฤษภาเจ็ดดับมาที่เก้า เจ็ดดับอยู่ หนึ่งมิถุนาแปดดับมาที่เก้า แปดดับอยู่สิบหกมิถุนาเจ็ดดับมาที่ศูนย์ เจ็ดดับอยู่หนึ่งกรกฎาคมศูนย์ดับมาที่ศูนย์นะครับ เอ้ยตรงนี้หลุดนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับตรงนี้หลุดนะ แล้วก็ วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสองดับมาที่สามตรงนี้สองดับอยู่แล้วก็หนึ่งสิงหานะครับเราได้เลขหนึ่งเป็นเลขดับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ